นอกจากนั้นครับวันนี้พรรคได้กำชับสส ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ประชาชนที่ไม่อยากให้ประเทศไทยนั้นถูกแช่แข็งห้าปีตามที่เสอ้ายไว้เนี่ยตามที่เสอ้ายได้พูดไว้เนี่ยนะครับขอให้ใจเย็นๆอย่าออกมาประทะกับม็อบในสัปดาห์หน้าครับ เพราะได้รับแจ้งจากสสนะฮะหลายท่านก็ขุ่นข้องหมองใจเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก็มีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นประชาชนนับหมื่นคนนะครับก็แสดงพลังไม่เห็นด้วย วันพรุ่งนี้ก็จะมีที่สมุทรปราการนะครับประชาชนจำนวนมากก็จะแสดงพลังไม่เห็นด้วยกับม็อบเสอ้ายนะครับ แต่ว่าถ้านับหลายจังหวัดแล้วผู้แทนราษฎรบอกว่า เป็นล้านคนเช่นเดียวกันนะครับแต่พรรคก็ได้ขอให้อดทนไว้ครับเพราะจะยิ่งเข้าทางพวกลากรถถังออกมาปฏิวัติรัฐประหารได้ ทั้งนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเสอ้ายนั้นต้องการอะไร เงื่อนไขหนึ่งปีที่ผ่านมาของการทำงานของรัฐบาลนะครับก็มีแต่สิ่งดีๆครับภาพลักษณ์ประเทศไทยก็ดีผู้นำระดับโลกเดินทางมาเยือนไทยกันเกือบทุกเดือนนะครับนำเงินและการลงทุนเข้าประเทศไทยกันอย่างมากมายครับแถมต่างชาติวันนี้สถาบันจัดอันดับก็ให้เกรด เอ กับประเทศไทยหลายสถาบันนะครับเศรษฐกิจก็กำลังก้าวกระโดดเติบโตอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับอุตสาหกรรมก็เติบโตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ที่สำคัญครับท่านนายกรัฐมนตรีสุภาพสตรีของเรานั้นทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับทั้งท่านที่ทั้งทั้งที่ท่านก็มีครอบครัวท่านก็มีชีวิตความเป็นอยู่ส่วนตัวบ้างแต่จะเห็นได้ว่าท่านขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เดินทางต่างประเทศไม่เว้นแม้แต่ละวันนะครับ ขณะเดียวกันครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็พูดคุยกันนะครับว่าถ้าหากเสอ้ายล้มรัฐบาลได้แล้วเนี่ย เสอ้ายไปเป็นนายกรัฐมนตรี และให้พลพรรคเดิมๆมาเป็นรัฐมนตรีแบบไม่ต้องเลือกตั้งแล้วปิดประเทศเนี่ยนะครับ เราจะได้อะไร และเสอ้ายคิดเหรอครับว่าประชาชนเกินครึ่งประเทศเขาจะยอม เพราะท่านไม่เคารพกติกาประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ยนะครับประเทศก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ เสอ้ายมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นสักหกเดือนหนึ่งปีประชาชนก็ทนไม่ไหวก็ออกมาเดินขบวนประท้วงขับไล่เสอ้ายอีกมันก็วนอย่างนี้ตลอดเลยครับจึงถามเสอ้ายว่าถ้าท่านชนะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วท่านจะหาทางลงหรือว่านำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้านอกจากจากการแช่แข็งประเทศห้าปีอย่างไรนะครับ นอกจากนี้ครับพรรคยังมีการวิเคราะห์นะครับว่าหากม็อบสามฝ่ายก็คือนายทุนพรรคการเมือง และคู่อาฆาตอดีตนายกทักษิณไม่สามารถคว่ำรัฐบาลลงได้ ก็จะทำให้เรื่องต่างๆที่แดงอยู่ในขณะนี้นะครับเช่นเรื่องการเกณฑ์ทหารเรื่องทุจริตไทยเข้มแข็งเรื่องการสั่งฆ่าประชาชนกลางกรุง ตายเก้าสิบเก้าเจ็บ สองพัน ที่จะเข้าสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศและผลประโยชน์จากสัมปทานที่เอกชนบางรายพ่อค้ายาเสพติดที่เสียประโยชน์จะถูกดำเนินคดี เพราะฉะนั้นนี่เป็นเงื่อนไขสำคัญครับที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลนั้นต้องเร่งปิดเกมนะครับเงื่อนไขหนึ่งปีที่ผ่านมา โพลหลายสำนักครับก็ไม่อยากให้มีการชุมนุม ผู้ที่ไม่มีความคิดเห็นสอดคล้องกับเสอ้ายก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายหลากหลายนะครับ แต่ที่น่าสนใจครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เงียบ ผมขอเรียกร้องไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ก่อนหน้านี้ท่านออกมาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับประชาธิปไตยมาโดยตลอดนะครับ แต่พอเสอ้ายออกมาพูดเรื่องอำนาจนอกระบบ การแช่แข็งประเทศไทย ห้า ปี หรือการปฏิวัติรัฐประหาร เหตุใดครับ ผู้ที่เคยใช้วาทกรรมว่ารักประชาธิปไตยส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย แบบหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ จึงเมินเฉย ท่านไม่ออกมาหืออืออะไรเลยนะครับ วันนี้ขอเรียกร้องให้ท่านออกมาแสดงความคิดเห็นครับว่าการปฏิวัติรัฐประหาร การเรียกรถถังออกมา การแช่แข็งประเทศ ห้า ปี แบบที่พลเอกบุญเลิศว่าเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีความคิดเห็นอย่างไร เพราะท่านยิ่งเงียบนะครับทำให้ประชาชนก็ยิ่งสงสัยในจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ครับว่าวันนี้เปลี่ยนไป หรือว่าท่านมีความคิดเห็น หรือมีความหวังอะไรอยู่ลึกๆ ในการจะชุมนุมเพื่อล้มรัฐบาลในช่วงสัปดาห์หน้านี้ครับถ้าสื่อมวลชน มีคำถามกลับเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวดรสิงห์ทองจะเพิ่มเติมประเด็นนี้ก่อนนะครับ